ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ทุกชาติพันธุ์นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเจหลวงนะครับ วันนี้ก็ผมมีข่าว รัฐกิน มาฝากให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะครับ เป็นยังไงก็เราไปดูกันนะครับ ข่าวรัฐกินและในรัฐฉานนะครับ เพราะว่าที่ผมมาวันนี้ก็คือ วันนี้เป็นวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะครับ เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เราไปดูข่าว รัฐจีนที่ในรัฐฉานเหนือนะครับ ที่ติดกับพรมแดนจีนนะครับ เพราะว่าในวันที่ 13 นี้มีกองกำลัง KIA ที่เป็นรัฐจีนนั้นยึดไล่ฐานทัพแห่งหนึ่งของพม่า และกบฏมินออนไลน์ ที่ใน รัฐจีนภาคเหนือนะครับ วันนี้เราไปดูกันนะครับ มันเป็นยังไง ที่กบฏมินออนไลน์นั้น เมื่อ2 วัน 3 วันที่ผ่านมา ก็ได้เพิ่ม กำลังขึ้นมาจำนวนมากนะครับเสริมกำลังมาอย่างมากมาย มีการโจมตีกันและสู้รบกันอย่างหนักนะครับ ทาง ทหาร KIA นั้นก็ได้สลายและไล่ย้ายทัพให้กบฏมินออนไลน์นะครับ เพราะว่ามีแผนการอยู่หลายอย่างนะครับ ไม่อยากให้เปลืองประกาศศูนย์หรือกระสุนปืนมากมายนะครับ เพราะว่า ย้ายให้ เรียกให้นะครับ ให้กบฏมินออนไลน์ หรือทหารพม่านั้นเข้ามาในพื้นที่นะครับ เข้ามาแล้วก็ต่อสู้กันนะครับ เพราะว่าในการต่อสู้กันนั้น ก็คือ ทหารมินออนไลน์ นั้นไล่ ถูก KIA นะครับโจมตี และยึดอาวุธ อุปกรณ์มากมายนะครับ และมีค่าชนิดต่างๆนะครับ ที่เป็นอาวุธสงครามนั้น คือ KIA เขายึดได้นะครับ เป็นที่มีค่ามากมายนะครับ ที่ทางจีนเขาส่งมาให้ KIA เขายึดได้นะครับ ทางจีนเขาส่งมาให้กบฏมินออนไลน์นะครับ เพราะว่า KIA จุ่มยิงนะครับ จุ่มยิงแล้วก็ยิงได้นะครับ ยิงได้อาวุธ ได้ทหารพม่าอยู่หลายอย่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทหารพม่านะครับจำนวน 30 กว่านายนะครับ เพราะว่าเขา มาวางอาวุธให้กองกำลัง KIA นะครับ มาเข้าร่วม KIA 30 กว่านายนะครับ เพราะว่าไม่อยากสู้รบกับ KIA เขาเลยมาวางอาวุธให้หรือมาร่วมกับ KIA นั่นเองนะครับ ในวันนี้ก็ หรือว่าคึกคักอย่างเร็วนะครับการสู้รบ และระหว่างการสู้รบกับกบฏมินออนไลน์และทหารพม่านั้น เป็นอย่างต่อเนื่องนะครับสู้กัน ทุกวันเลยตั้งแต่ในวันที่ 6 เป็นต้นมานะครับ ที่เขาสู้รบกันก็ทั่วทุกภูมิภาคที่ทหาร KIA ควบคุม 27 ที่นะครับ เริ่มในวันนี้ตั้งแต่ ตี 4นะครับ ตี 4ตอนเช้าเลยนะครับที่เขาขึ้นต่อสู้และกำลัง แข็งแกร่งจนถึงตอนนี้ มันก็สู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่อยากให้ต่างประเทศรู้หรอกครับว่ามีการสู้รบหรือ มีปัญหากันหรือสู้รบกัน ในพม่านั้นนะครับเพราะว่ากบฏมินออนไลน์นั้นปิดหวังทุกอย่างนะครับปิดหูปิดตาประชาชนหรือชาวโลกเขาทุกอย่างนะครับเพราะว่า กบฏมินออนไลน์นั้นพยายามกวาดล้าง ชาติพันธุ์ในรัฐฉานต่างๆที่อยู่ตามพรมแดนหรือ ชายแดนต่างๆนะครับ ไม่ว่าในเมือง ไม่ว่าชายแดนนะครับที่เป็นกลุ่มต่างๆนะครับที่ติดอาวุธในรัฐฉานนั้นก็โดน กบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้น กวาดล้าง เข้าโจมตีหรือ โดนที่เสริมกำลังเข้าโจมตีกับคนกลุ่มน้อยหรือชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ วันนี้ก็ ที่เมืองมัจจินาฐานที่มั่นของกองกำลัง KIA ยังมีการสู้รบ กันอยู่นะครับทั้งคืนนะครับ ตั้งแต่วันก่อนมาโน้นแล้วนะครับสู้รบก็ยังไม่สงบ ยังไม่จบลงสักทีเลยนะครับจนถึงตอนเช้านี้ ก็ยังมีการสู้รบ กันอยู่นะครับ และเงียบไปสักพักหนึ่ง ก็ พอถึงมา9 โมงก็มีอีกแล้วนะครับ แล้วมีเครื่องบิน LET นะครับมา ทิ้งระเบิดและยิง อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เงียบไปแล้วยิง กันต่ออีกนะครับจนถึง ตอนนี้ชาวบ้านบอกนะครับ ที่กบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นเอาระเบิดมาทิ้งหรือยิงใส่ ประชาชนก็มีมากมายนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนครับการสู้รบนี้ยังไม่ สงบลงสักทีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ทาง กบฏมินออนไลน์หรือทางพม่านั้นปิดหน้าปิดตาชาวโลก หรือประชาชนทุก ประเทศนะครับ ในเมืองก็เต็มไปหมดนะครับเต็มไปเรื่องของคนที่ลี้ภัยหรือ หนีภัยสงครามนะครับ เข้าไปอยู่ในเมืองหรือตามวัด ต่างๆนะครับตอนนี้ก็ขาดนะครับขาดอาหารการกินหรือยานะครับต่างๆมากมายนะครับ จะเข้าช่วยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากบฏมันออนไลน์นั้นมันเจ็บหมดนะครับมันเอาหมดนะครับไม่ว่าประชาชนที่ไม่มีความผิดก็ถ้าอยู่ในสถานที่เกิดเหตุมันจะ เอาหมดเลยนะครับทุกอย่าง ข้าวของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ไม่เว้นเลยนะครับแม้แต่เป็ดวัวควายนะครับทุกอย่าง สัตว์เลี้ยงต่างๆที่ของชาวบ้านเขามีนั้น กบฏมินออนไลน์นั้นมันเอากินหมดนะครับ ไม่เว้นเลยนะครับ วันนี้ก็ที่รัฐจีนนะครับ รัฐจีนจังหวัดว่านเหมาะเมืองโมเมา หรือเมืองหมอก ได้มีการสู้รบกันอย่างหนักเหมือนกันนะครับ สืบเนื่องจากมากองกำลัง KIA จำนวนหนึ่งนะครับได้เข้าบุกโจมตีค่ายทหารกบฏมินออนไลน์ หมู่บ้านผาก้านนะครับ และ นัตยานนะครับที่มีค่ายทหารกบฏมินออนไลน์ทั้งสองที่นะครับในเวลาเดียวกัน และยึดได้สำเร็จ เมื่อวานก็เหมือนกันนะครับตอนเช้า ของในวันที่ 12 นะครับเข้ายึดได้เหมือนกันนะครับในเวลาประมาณตีสี่กว่าๆนะครับกองกำลัง KIA ก็ไล่ยกกองกำลัง โจมตีฐานทัพของกบฏมินออนไลน์ที่มีอยู่ที่หมู่บ้านผาก้าน ได้มีการยิงสู้รบกันเป็นเวลานานหลายชั่วโมงนะครับ ทั้งปืนเล็กและปืนใหญ่จนกระทั่งในเวลาถึง 11 โมงก็ ยังไม่สามารถ เข้าได้นะครับเข้ายึดได้นะครับ แล้วก็ต่อมา ฐานทัพพม่าก็ยึดได้นะครับรับคาบ และในเวลาเดียวกันที่ฐานทัพ กบฏมินออนไลน์ ที่มีอยู่ที่บ้าน มตานหยานนะครับ ก็เมื่อในเวลาตีกว่าๆก็เป็นเวลาเดียวกันก็ได้ ยก กำลังเข้าโจมตีฐานทัพแห่งหนึ่งนะครับและได้ยิงสู้รบกัน เป็นในเวลานานหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับกว่าจะยึดได้ ก็ ในเวลาหลายชั่วโมงนะครับเข้าไป เก็บ1วันนะครับ และหลังจากที่ยึดได้ก็ได้มีเครื่องบิน JET มาช่วย ยิงได้ทิ้งระเบิด ใส่พวกเราด้วยนะครับพวกทาง KIA นะครับอันนี้ก็ทาง KIA เขากล่าว นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้เสริมกำลังเข้ามา จะมีแต่เครื่องบินรบและรถถัง และรถใหญ่และทหารจำนวนมากนะครับที่มา เข้าโจมตีนะครับที่อาราปุนนะครับก็ ตอนนี้มีทหารกบฏมินออนไลน์ไล่เสริมกำลังมา เพิ่มอีกจำนวนมากนะครับ คาดว่าอีกไม่นานคงจะมีการเข้าโจมตี ที่ฐานนี้อีกนะครับ ที่กองกำลังของกบฏมินออนไลน์นั้นเสริมกำลังเข้ามาหรือเอาน้ำมันเข้ามาในพื้นที่ ทหาร KIA เขาควบคุมอยู่ตรงนั้นนะครับ ประมาณ 4,000 กิโลนะครับ เป็นในเวลาเที่ยงนะครับกระบวนรถน้ำมันเครื่องบินนะครับ เครื่องบินของพวกกบฏมินออนไลน์ได้มีทหารของมินออนไลน์ ควบคุม มาอย่างเต็มที่นะครับ ไล่ขึ้นมาทางภาคเหนือของประเทศบนถนนมันดาเดียนะครับมีจีนาเพื่อจะใช้ แต่ระหว่างทางถูก กองกำลัง KIA ซุ่ม โจมตีที่ใกล้ที่ทำการสำนักงานใหญ่ ของทหารเมืองมิจินานะครับ ระหว่างทางค่ายนะครับ ก็ถูกทางทหาร KIA ซุ่มยิงได้นะครับ ทางรัฐจีนนั้นที่จังหวัดเมืองหมอนั้นก็ได้ว่าเข้มแข็งอย่างที่เดียวนะครับ การสู้รบกันก็ใช้เวลานานหลายวันแล้วนะครับ แล้วมีกระแสข่าวว่ากองกำลัง BGF เข้าไปเตรียมกำลังพลในพื้นที่ กองพล 5 มากถึง 600 นายนะครับ กระแสข่าวอันนี้ก็ออกมาเหมือนกันนะครับเรามาดูตรงนี้ กันอีกนิดหน่อยนะครับ เลยอาศัยการแท็กทีมในช่องทางต่างๆ เรื่องนี้อีก ลึกๆอาจจะไม่เป็นปัญหาใดๆ เลยต่อกองพล 5 ต่อให้ PGF ยกพลมาถึงหลักพันก็ตามแต่ทหารกะเหรี่ยงนั้น ในอดีตถือคติที่ว่ากะเหรี่ยงจะไม่ยิง กะเหรี่ยงด้วยกันเอง แต่ หาก PGF ลุกล้ำเข้ามาก็คงจำเป็น ต้องเกิดการปะทะกันต่อไปนะครับ จากการปะทะโดยบังเอิญครั้งแรก PGF เสียชีวิตไป 11 นาย ซึ่งไม่มีทหารกะเหรี่ยง กองพลที่ 5 คนไหนเลยรู้สึกดีใจนะครับ หรือ ดีใจต่อการเสียชีวิตของ ทหาร PGF ทั้ง 11 นายนะครับ ก็เลยพวกเขาเศร้า เสียใจ หากกระสุนที่ใช้ต้องยิงกะเหรี่ยงด้วยกัน หลังนั้นพวกเขา อาจหวังว่าพลทหาร BGF จะเลิกหนีทัพ หรือทิ้งภารกิจ ครั้งนี้แทนนะครับ ซึ่งเริ่มมีก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับ สำหรับมองชิตู นั่นเราไม่สามารถคาดหวังการกลับมาร่วมตัวของกะเหรี่ยง จากคนนี้ ได้ทั้งที่พล เอกวจแฮ ร่างจดหมายพิจารณาสันติภาพ กลับกลุ่มกะเหรี่ยงด้วยกัน ตามหลักมารยาท ในการ ทำสงคราม แต่ชิตุยังเลิกโกหกกลับหลอก หลอกคนกะเหรี่ยงไปมาสุดท้ายก็หักน้ำใจนะครับ เพื่อวจอแฮอยู่ดีถึงขนาดยอมกลิ่นน้ำลายและทิ้งศักดิ์ศรีของตนเอง ชิตูประเมินแล้วว่าคาสิโน และธุรกิจ ที่สร้างจากเงินของเขายังต้องอาศัยกองทัพพม่า หลังนั้น เขาจึงเลือกอยู่ข้างพม่าไว้ก่อนในขณะที่จอแฮ อาจจะทันเตรียมอยู่แล้ว จึงมีการเตรียมตั้งรับแต่แรก ชิตู นั้นเลี้ยงกองทัพด้วยความสำราญและเงินตรา เขาไม่เคย คำนึงถึงสิทธิผู้อื่นอะไร ที่เขาอยากได้เขาต้องได้การส่งกำลังพลทั้ง60กว่านาย นั้นเพื่อตัวเขาเอง ทั้ง โดยที่ เขาไม่สนใจความรู้สึกหรือ สิ่งที่ทหารของเขา จะต้องเผชิญเลย ในขณะที่วจแฮเขาทำลงกองทัพด้วยความรักศรัทธา ความเชื่อมั่นจากทหารของ อดทนและฟังเสียงประชาชนเสมอ เขารับรู้ว่าประชาชนเรียกร้องให้กองทัพลุกขึ้นต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หรือเพื่อประชาชนมาปฏิวัติ เรา ต่างรู้ดีว่าหาก CGF ยังดื้อ ลันเข้าไปในเขตการปะ ก็จะนำมาแต่ความสูญเสียกองทัพ BGF เองซึ่ง ไม่มีชาวกะเหรี่ยงคนไหนอยากให้เกิดขึ้นเลย วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอยุติตรงนี้ก่อนขอขอบคุณพี่น้องและพ่อชาวชาติพันธุ์ทุกๆชาติพันธุ์นะครับที่มารับชมรับฟังผมอยู่ขณะนี้นะครับขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอกลับสวัสดีนะครับต่อไปก็ค่อยมาเจอกันอีกนะครับสวัสดีครับ